ค่ะมาแม่ จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ช่วงบ่ายๆเนี่ยแดดร้อน สีบดบดแน่วะเนี่ย บักม่วงมันหลายอะไรมันกินบ่ทันมันอันบักข้ามมันลูกชายข่อยมันแพงของแล้วให้น้องกับหลานมาเก็บเอา ไปไว้ไปกิน เอาไปไว้ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนสูบเอาไว้ดอกไม่ใช่ติ๊กสิตายแล้วแดดเนี่ย โอ้ยโทษจ้ะ เล่นสิไทยรีวิวให้เบิ่งบักม่วงแต่ละต้นนี่นี่อันหนึง อาม นี่เอามาเก็บนี่นะนี่ เก็บกองไว้สักก้อนบ่บ่ต้อง หิวกระตาดอกนี่ นี่ขวดนี่เก็บไปเลย สองขวดนี่เก็บยอดๆมาเลยลูก สวัสดีครับนายอามสวัสดีครับ อันนี้เออเก็บเลยลูก สองหน่วยยก อันนี้บ่สมบูรณ์จ้ะ แต่ว่าต้องเก็บละทำความสะอาดเลยอามฮักอันนี้นะลูกขวดนี่หักขวดจำเลย จ้ะโยนเข้าไปเป็นปุ๋ย โยนเข้าไปเป็นปุ๋ยเลยทำความสะอาดไปพร้อมเดี๋ยวสิเลยไม่เก็บพวกพลาสติกแมงโยนเข้าไป อันนี้แกะเบิ่งในน้ำอันกระดาษนี่ แกะกระดาษเบิ่งน้ำ มีบ่เหลืองนานเห็นบ่ เก็บเลยลูกเก็บเลยเก็บขวนสุดจำจำสุดขวนเลยลูกเออเรากองไว้ เอาแกะกระดาษออกมาเนี่ยโชว์ พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู บักม่วงมันกินบ่บ่ทันดอกจ้านั่นหน่วยนึงก็เอาออกไปเลยลูกกัน นะ เด็ดจำเลยจำเลยเด็ดจำขวน สุดเลยสุดเลยสุดนั่นน่ะรี่ไล่แม่รี่รี่ไล่แม่ลูก เออเห็นจังซั่นล่ะเออนั่นอ่ะ เก็บขวนละ แกะกระดาษออกช่วงดูลูกนี่ มึงมันแดดไหมค่ะแดดจัดเลยอยู่อีสานนี่ มันบ่คืออากาศบ้านเฮามันบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะค่ะบ่คืออยู่เมืองนอกโอ้ยอากาศเพิ่นคือสิเย็นสบายนี่ลูกนึงลูกนี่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 แดงแดงนี่ลูกนึงเด็ดเลยจ้ะเออ นี่คือหลานชายค่ะ เพิ่นมาเก็บบักม่วงให้ให้เก็บไปเลยจ้ะให้เอาออกทำความสะอาดเลยมันบ่ไหวซุ่มใดบ่ทันนี่นี่นี่ข้างล่างนี่อาม เออขวนเลยลูกสุดสุดเลยเด็ดเออเด็ดจำเลย เออแล้วเบิ่งลูกสุดท้ายดูลูกต่ำๆนั่นดู แม่ยายติ๊กจะทำความสะอาดบ่แล้วเอิ้นพี่น้องน่ะเห็นบ่ยกเออเด็ดขวนสุดจำเลยบ่ต้องย่านเออยกยกลูกใหญ่ๆนี่ยกโอ้ยมึงดูจ้า โอ้ย เนี่ยยกให้เพิ่นเบิ่งดูหน่อย เทียบเส้นหนามึงดู อ๋อยกเส้นหนามึงดู มึงดูจ้า <laughs> โอ้ยเอามาเอากองร่วมไว้เห็นบ่จ้านี่นี่อันนึงนี่นี่นี่ลูกนึงนี่เห็นว่าได้เพื่อบ่ได้เด้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นะเอออะไรลูก เด็ดสุดเลยดึงดึง นะเห็นปะ บักม่วงนี่กินบ่ทันหรอกจ้า อันนั้นพุ่นน้องสาวพุ่นไปเก็บอัน อันอัน มะม่วงน้ำดอกไม้แม่นบ่น้อยเก็บน้ำน้ำดอกไม้แม่นบ่ แม่ติ๊กอยู่ผู้เดียว เกษตรพอเพียงตาม พ่อหลวงเฮาว่าไว้เนาะจ้ามันบัดบ่แม่นพอเพียงแล้วแม่ยายติ๊กบัดนี้มันปลูกเกินกินพุ่นแล้วบัดนี้ การดูแลของแม่ยายติ๊กมันเป็นลูกใหญ่นี่แม่ยายติ๊กบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อจ้าเด้อใบไม้น้ำมันนี่แม่ยายติ๊กบ่ทันได้กวดใส่ซื่อๆเด้อจ้านี่ ใบไม้ฝุ่นปุ๋ยคอกเฮามีปุ๋ยบู๊ยเบิ่งลูกพุ่นน่ะเอามาใส่เลยจ้า ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเศษเศษหญ้าที่เพิ่นตัดนี่แม่ยายติ๊กกวดใส่ให้หมด ใบซ้ำสาอายุใสมีนี่ ขี่รถผ่านก็กวดเลย มาเบิ่งต้นนี้ก่อนนะอามจะขามไปมาพี่อาม พี่ต้นที่สองไอ้มะม่วงแอปเปิลไม่ใช่ติ๊กค่ะทำความสะอาดออกไปเลยเห็นบ่เนี่ยเอาขึ้นได้เอาได้บ่หนไปละ เก็บเลยจ้ามื้อนี้แดดก็ต้องสู้ละจ้าฮ้อนไปได้ก็สู้ละไม่ใช่ติ๊กเอาว่างไว้เลยเอาแตะแจกกระดาษเอาช่วงดูกูดะ กูดะค่ะลูกไงบ่แม่ได้ยังมียกขึ้นไหมดู อุ้ยมึงดูจ้า อ่ะย้อนกระดาษเข้าไปข้างในเลยให้ลูกนึงลูก เก้าอี้บ่เดี๋ยวเก้าอี้ไป เดี๋ยวจังค่อยไป เก็บทำความสะอาดก่อน ขึ้นเลยเจเอามีลิงขึ้นต้นไม้บ่ห้านะจ้าเนาะเอา อู้ยนั่นทางข้างในอ่ะมีเป็นสองหน่วยเจ๊ลงมาเลยลูกเจ๊มาให้หมดเลยโอ้ยพุ่นอ่ะเอาลงมาเลยเอายกขึ้นสองลูกโชว์ๆหน่อย นี่แหละค่ะบอกม่วงอันมันพ่อน้ำ พ่อปุ๋ยปุ๋ยคอกอย่าไปเล่นก้นลงไปนี่เห็นเป็นดินแห้งๆสิค่ะพี่น้อง ก็จะว่าอัน อัน ขี้ไก่เดือนบ่หลายได้หลายหลายจ้ะใส่ใส่ใส่ยกให้เบิ่งดูแกะออกคุณอ่ะโอ้ยมันสุกคักเลยน้องว่าสิมาเจ็บไปกวนว่าซั่นข่อยก็บ่รู้ว่ามันสิกวนเป็นจังไดนี่งามคัก มะม่วงแอปเปิ้ล แกะเบิ่งนั่นแกะกระดาษมึงดูนี่น้ำมันนี่ แกะมึงเลย เอาเลย เก็บขวนสุดๆเลยเออเอาช่วงมึงแกะกระดาษออกตัว เย็บลูกได้ก็เอากระดาษออกเลยยกขึ้นด้วยทอหนานผู้เก็บอะนะเทียบเสนาดู <laughs> ทอหนาผู้เก็บอาจารย์ลูกหนึ่งลูกหนึ่งกินผู้เดียวบ่หมดเด้อค่ะ นางน้อยอันลูกเพิ่มเพิ่มอันก้นซ้อนนี่เอาหมดเลยเนาะคือบ่ ฮะ อุ้ยตี พูดไหม พูดลูกนึงแม่ดะอามเอาแดงๆนี่ไปเอาดูลูกลูกนี่เขามาเอาดู อาจารย์อีกลูกหนึ่งหลายไหม ครับ น้องว่ากับร้านว่าบ่เอาไปหลายว่าสันกินบ่หมดว่าสันเด็ดขวดเราทั้งสองขวดเลยจำเลย จ้ะ เออนั่นเขาทำความสะอาดไปนำ โอ้ยเอามาเทียบใส่เบิ่งดูอ่านมาจับลูก มันใหญ่เกินไหมคะจับจับ อามมาพี่ เอาลองจับสามหน่วยใส่กันมึงดูเล่นที่มีขวดนี่จับใส่กันมึงดู เทียบใส่หนาวในอามมึงดู <laughs> ปวดอีหลีเลยจ้า เอาอีกวะ นี่สิ
เขียวเสวยไงอ่ะเขียวเสวยไง
เอาเขียวสวยไงตีมาพูดอะค่ะเขียวสวยไง อันนี้น้ำดอกไม้กระสุกค่าต้น นี่แหละมันบ่แม่นเกษตรพอเพียงเลยจ้าบักม่วงปีนี้ไปขายไสก็บ่มีผู้ซื้อ
ดีไหม ท่านเขางานนี้กลาง
โลละสามบาทก็บ่มีผู้เอา
กลางเออ
จะว่าเป็นเกษตรพอเพียงนี่เฮ็ดจังได้นี่นะ นั่นละอามปีนขึ้นโลดลูกนี่สองหน่วยโอ้ยหักซะเนาะ
จะเหยียบงานหน่อยเลย
โอ้ยมันหักซะเนาะลูกโอ้ตายลูกกูตกต้นไม้นี่หน่วยนี่ก็เบี้ยเนี่ยนี่
ไปงานกลางนี้
นี่หน่วยนี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนี่นี่หน่วยนี่ก็เหลืองแล้วนี่
กลางคุณแม่
นี่หน่วยหน่วยนี่เหลืองแล้วนี่ มันโอ้ยมันแหนวบ่ได้
เอาพี่แม่พี่แม่ง่าพี่แม่ไม่เหยียบพี่เวียของ
เออ
เออคุณป้องนี่
ขึ้นระวังเลยเด้อลูกบ่มีหมดดอกแต่ว่าแต่กี่ห้างตอหัวเสือมาอยู่อยู่จักไปไสบัดนี่ เพิ่นบ่บ่มาอยู่เด้อโอ้ <laughs>
เอาถ่ายรูปไปเลย
เออเอาบ่เบิ่งลิงขึ้นต้นไม้พี่น้องเอ้ยเอาหักเด็ดออกมาไม่หมดเลยเออเด็ดแล้วๆนะเออเด็ดออกเออเด็ดออก เด็ดขวนเพิ่นเลยไอ้ข้างหลังน่ะหน่วยหนึง เป๊ะเป็นไห้อีหลีได้พี่น้องข่อยกินบ่ทันดอกว่าว่ามันเกษตรพอเพียงเนี่ยแบบมันเกินพอเพียงแล้วของข่อย ป้านี่น้องหน่อยหน่วยหนึงแม่นี่อาม นี่ นี่ยืมมาหน่วยนี่นี่ข้างหลังในในอามนี่
เออซ่อนนะเออคนซ่อนนะ
เออนั่นแหละ เออนี่ละหน่วยหนึ่ง
เด็ดควรมันสิ
จ้ะ มันสิหลายหน่วยอยู่ยังบ่เบิ่ง เพราะว่ามันห่อนมันมันมันห่อนแห้งเอาแห้ง
เอาถ่ายรูปบ่เนี่ยถ่ายรูปทั้งต้นมัน
เอาเลยจ้าเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่งลงเด้อ เอานายอามยกขึ้นเบิ่งอยู่หั่นละอ่ะอาม
ยกไป
ไปไป
เออยกเด็ดไปมันหยาบเลย
เอาเอายกยืนอยู่หั่นละยกบัดนี้เดี๋ยว
กินแล้วมัน
ก็มาเบิ่งลิงขึ้นต้นบักม่วงบัด <laughs> อ่ะลงมาเลยจ้าลงมาลงมาลูกลงมา
ต้นหน่วยข้าว
อุ้ยมาห่อนแท้พี่น้องคือฝนสิตกอยู่เด้แต่ว่ามันก็บ่ตกให้ โอ้ยแกง
คนมันถึงอันนั้นบ้าง
เออนี่อีกหน่วยนึงอยู่นี่ เก็บไปบวมโลดนี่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 เปิดเบิ่งกระดาษนี่นั่งหน่อย โลนถิ่มหมดเลยมันบ่ ห่อนเลย อันเฮ็ดงานอยู่ผู้เดียว
มันสุก
มันเบิ่งบอนทั่วถึงไหมจ้ะแกมึงดูนี่อีกครั้งนี่เออ
กินเอาอยู่บ้าง
ถ้าคิดว่าสิมาแบบนี้ก็แล้วแต่ กินเบิ่งบัดให้น้องมาเก็บไป เราจะไปพิจารณาได้ก็ ตอนนั้นไปเบิ่งบักม่วงไอ้สยามบ่ เออ
บ่เอาซ้ำนั่นละ
ทับทิมสยามไหม
หลายละ
ทับทิมสยามสิแสบก้อนบักม่วงเขียวเสวยเด้ นั่นแดงจริงครึ่งอยู่นั่นกินนั่น โอ้ยมึงดูพี่น้องเอ้ยอีหลีเด้
บ่เบิดแล้ว
โคตรอีหลีข่อยห่อนเอาพุ่นเลยบ่ไอเชือกกันนั่นไปเอาวะคือพ่อแล้ว
พอแล้วมันบ่สุกแกงพอแล้วมันบ่สุก
ไปเอารวบรวมไปเก็บไป
โอ้ยเหี่ยวแต่แม่สิห่อนี่ ไปใส่ถุงอยู่
นายอามก็ว่าพ่อแล้วว่าสั่น พ่อคักบ่วะหลายคักพี่น้องเอ้ย
บ่เบิด
เบิ่งนะ
มากินใส่กับหลาน
จะว่าเสียนบอกให้พี่น้องมาเอาอยู่
เบิดบ่
นี่แหละคลิปมื้อนี้ ได้ซ้ำนี่ละมื้อนี้ฮ้อนแดดแห้งเขา บ่ได้ขายได้จ้านี่ ให้น้องมาเอาไปให้ร้านร้านสิเมียบ้านไปอยู่น้องบัวเขาไปเฮ็ดกับเขาวขายอยู่น้องบัว สวนมีไอติ๊กนี่ โอ้ยเบิ่งผู้เดียวบ่หวัดบ่ไหว นี่ว่าเบิ่งบักเขียบมีไอติ๊กจ้า อันนี้อันมีไอติ๊กใส่สูตรแบบก้อนมันสิเป็นหมากไว้นี่เพิ่นบ่ขาดน้ำ น้ำล้างผ่าน หลังจากที่เฮาถูบ้านแล้วนี่มีไอติ๊กอันเลยบอก เขาเอาน้ำมาล่องใส่อันกะละมังไว้ที่เป็นน้ำล้างผ้าที่เฮาถูบ้านแล้วแล้วไหมแต่ว่าน้ำแรกของน้ำล้างผ้านี่เฮาเทลงคลองไปแต่ว่าน้ำล้างผ้านี่เฮา เสียดายไหมจ้ะ น้ำล้างผ้านี่เฮาต้องเอาเทลงมันมีประโยชน์คือ เคลื่อนเคลื่อนไปยังสี่ไปเลยค่ะเทลงไปตามหลุมของต้นไม้ ขยับไปเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าเฮาเสียดายน้ำน้ำมันแห้งบ่มีนะประหยัดบักบักเขียบมีไอตีก็เลยเริ่มเป็นจะเป็นหน่วยเลยจ้ะนี่ เป็นหน่วยหลายเลยจ้ะนี่ พอเพิ่นได้น้ำจากตรงนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็ว่าได้ใส่ ปุ๋ยเคมีได้จ้ะนี่มีแต่ปุ๋ยกับไอ้หญ้าที่เฮาตัดคันมีใบซ้ำสาอยู่ใกล้ๆแถวนี้มีไอติ๊กก็เอามากวด กองใส่กัน จ้ะ เอามากวดมาแล้วก็มาเทใส่พวกเศษ เศษใบใบนี่สิบ่สิบ่ทิ้งจ้ะ นี่คือต้นบักเขียบที่เฮาได้จากน้ำถูบ้านน้ำสุดท้ายที่เฮาล้างเอามาเลื่อนไปมื้อนี้ก็สิใส่ต้นบักเขียบต้นนี้ มื้ออื่นก็สิเลื่อนมาใส่ต้นนี้จ้ะ เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็สิเป็น บักนาวเลื่อนเลื่อนไปตามที่ใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ยจ้ะเดี๋ยวที่เฮานี่ บ่ต้องใส่น้ำหดเลยจ้ะ อ่ะ แล้วจ้ะเนาะเอามาเบิ่งบักม่วงค่ะเฮาเก็บมาได้แป๊บเดียวนี่จ้ะเบิ่งบักม่วงไง คำคูณนี่สิหวงของเด้อค่ะนี่ สิแพงของ แพงทุกอย่าง แต่ว่ากับไข่อยู่เก่งแม่อยู่จ้าคำคูณนี่หูจักคว่ำอยู่ อ่ะจับรวมๆใส่กันยกให้พี่น้องมึงได้เป็นหยังนังหน่อย ซุ่มหน่วยใหญ่ๆงามๆ มันเป็นยังไง นี่แหละค่ะชีวิตอีสานพื้นบ้านเฮา
อืมฝนมันรู้แล้ว
ตามพ่อหลวงเพิ่นว่า โอ้ยโทษจ้ะ
เอาไทยได้หันเราล่ะ
เอา อย่างนั้น เอายกขึ้นบ้างดูลุงหน่อยยก โอ้ย ยกบ่ไหวค่ะมันหนักแฮง
หนัก มันหนัก
ยกแฮงจึงไม่ได้เก็บค่าเดียวจ้า
หนักมันหนัก
อุ้ยจะเป็นอาคลิปเฮาอันคลิปนี้ เอายกเลยนะอ่ะก็มีเท่านี้แหละจ้า อ่ากดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ยายติ๊กอัน มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อจ้าเอาคลิปเบาๆมาฝากพี่น้องนะจ้าหวัดดีจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณสวนมะม่วง
<laughs> อ่ะคุณแม่